ค่ะ ไปคุณโสภาค่ะ จากสงขลาค่ะ คุณโสภาสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณน้อง
จ้าวันนี้มีปัญหาอะไรคะ
<coughs> สวัสดี อ่าค่ะ
เชิญเลยค่ะ ปัญหาของพี่โสภา
อ่าของพี่โสภาเป็นอย่างนี้ค่ะเงินของพี่โสภาตอนนี้พี่โสภาย่างอายุหกสิบสองแล้วทีนี้ก่อนที่ว่าจะเปิดโรงเรียนตอนนี้พี่โสภาก็บอกว่าถ้าว่าไม่มีหน้าร้านนั่นคือให้ใช้ลูกสะใภ้ได้เลย ใช้ลูกสะใภ้ซื้อบ้านพี่โสภามีเงินอยู่สามล้าน
อืม
อ่าพี่โสภาบอกว่าตอนนี้ลูกชายบอกว่าแม่เอาอย่างนี้ แม่เก็บไว้สักสักล้านหนึ่งเอาเก็บแม่เก็บไว้สักล้านหนึ่งแล้วก็ส่วนที่เหลือเดี๋ยวจะให้จะจะให้แฟนเขากู้ให้แฟนก็ทำงานเซเว่น กู้ได้เงินเดือนสองหมื่นกว่าเป็นผู้จัดการ แล้วทีนี้ หลานนั่นหลานลูกของลูกสาวอะค่ะเขาจะเขาเรียนนิติศาสตร์เขาจะจบแล้วเขาจะใช้เงินสักห้าแสน พี่สุภาบอกว่าก้อยไปกู้ให้แม่หน่อยเถอะมันบอกว่าลูกชายของพี่ไม่ยอม แล้วจะเนี้ยพี่ปัญหาตรงนี้ค่ะพี่พี่พี่แค่ปัญหาตรงนี้นิดเดียวค่ะน้อง
อืม
จะไปกู้เงินเหรอ
บ้านนี้ บ้านนี้ก็ผ่อนของธนาคารธอสผ่อนได้แปดเดือนนี้แล้วค่ะพี่สุภาก็ผ่อนเองเขาไม่ต้องยุ่งอะไรแค่ใช้ในนามชื่อเขาเท่านั้นเองจ้ะ
อ่าทีนี้ที่พี่โสภาโทรมาเนี่ยพี่จะถามว่าไงขอคำแนะนำว่าไงครับ
อืม
พี่จะขอคำแนะนำว่า สวัสดีค่ะคุณถนอมพี่พี่สุภาดูรายการทุกวันค่ะ
ครับ ครับ
อ่าและทีนี้พี่สุภาบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้ว น้องเกมก็จะไปขึ้นกรุงเทพก็จะเรียนนิติศาสตร์ต่อเรียนอีกสี่ปีก็จบก็ได้พิพากษาแหละถึงในนี้มีเจ้าหนี้อยู่คนหนึ่งสองคนก็บอกว่าให้ทำบ้านขายฝากพี่สุภาไม่เอาพี่สุภากลัวเพราะพี่สุภาโดนมาแล้วหนึ่งหลัง
อ่า
หน้าวัดเกาะเสือหาดใหญ่นี่นะคะ
อืม อืมครับ
อ่า โดนแล้วค่ะเขาหักนู่นหักนี่พี่สุภาเหลืออยู่แสนกว่าบาทพอผ่อนไปได้ได้ได้หนึ่งเดือน
เอาเอาเอาเข้าคำถามเข้าคำถามอ่ะตกลงจะถามว่าไงครับ
อืม ปรึกษาเรื่องอะไรเชิญค่ะ
อ่าพี่สุภาอ่าพี่จะตาจะถามคุณถนอมว่า เหตุการณ์แบบนี้จะแก้ไขยังไงคะ
จะทำยังไงจะให้ได้เงินมาให้หลานไปเรียนหนังสืออย่างนั้นเหรอ
ใช่จ้ะ
สักห้าแสน
ให้เขาไปกู้บ้านต่อเขาไม่ยอมเขาเขาเขาไม่ยอมไปกู้ให้
เดี๋ยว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 คุณต้องการเงินไปทำอะไรต้องเอาตอบผมตรงนี้ก่อน
อืม
ให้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 น้องเกมไปเรียนค่ะ
น้องน้องเกมเนี่ยคือหลานใช่ไหม
หลานค่ะลูกของลูกสาวเขาเลิกกับพ่อเขาแล้วพี่สุภาเลี้ยงได้หกเดือน
อ่า หลานโอเคแล้วหลานเขาเรียนกฎจะไปเรียนกฎหมายเรียนที่มหาวิทยาลัยไหน
กรุงเทพค่ะตอนนี้เขาปีหน้านี้เขาจะจบแล้วค่ะปีหน้าจบแล้วค่ะจบตอนนี้ก็อยู่มัธยมจิตจันทร์อยู่ค่ะอยู่มห้าค่ะ เขาชื่อพลวัฒน์ชัยขันธ์
อ๋อจะไปต่อมหาลัย
ไม่ไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่เป็นไร
อืม จะไปต่อมหาลัยใช่ไหม
แล้วหลานจะไปเรียนที่มหาวิทยาลัยไหนอะตั้งเป้าไว้อะ
กรุงเทพค่ะพอดีว่าครูก็ก็ก็คุยกับคุณครูแล้วคุณครูบอกว่าเดี๋ยวพอจบ ปีหน้าเขาจบแล้วพฤษภาเขาก็จบแล้วค่ะ
อืมพี่โสภา
พี่สุภาเดี๋ยว
พี่โสภาพี่โสภาพี่ฟังผมนะ
จ้ะ
พี่เลี้ยงหลานคนนี้ซึ่งเป็นลูกของลูกสาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมพี่ครับ
แล้วก็ตอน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 นี้มาต่ออีกหนึ่งคนลาวแม่เขาทิ้งก็ไปมีแฟนใหม่
อ่า
ของลูกชายอีกโอ้ย
มีคนหนึ่งลาว มีหลานอีกคนหนึ่งลาว
ปวดหัว อีกคนลาวแล้วก็น้องแก้มพ่อก็เป็นตำรวจก็ทิ้งไว้ตั้งแต่เดือนหนึ่งพี่สุภาเขาเลี้ยงอยู่ตอนนี้ทั้งหมดแล้วก็ตรงนี้เล็กๆกัน
อืม
ปปสี่กับปสาม แล้วก็น้องน้องเกมมัน
อืม
ก็อยู่บ้านอีกหลังนู้นเลยค่ะ พอพี่สุภาว่าเออบ้านหลังนี้มันเล็กแล้วก็เด็กๆมันโตๆกันแล้วซื้อบ้านให้อยู่อีกหลังนึง
อืม พี่โสภา พี่โสภา อ่าพี่โสภา ทีนี้ทีนี้ลองฟังผมพูดดูนะพี่โสภานะ
เดี๋ยวพี่สุภาขั้นตอนนั้นทักนิดได้ไหมคุณถนอม
หืม
ขั้นตอนนั้นหน่อยได้ไหมคะ
อ่านี่ไงจะจะพูดให้ฟังแล้วนี่ไงจะถึงเวลาจะฟังแล้วยัง
ได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะจะฟังแล้วค่ะ
เออนะ ผมผมว่าอย่าไปก่อหนี้เลยอย่าไปอย่าไปก่อหนี้อย่าเอาบ้านที่ติดจำนองแล้วไปก่อหนี้อะไรใครเขาอีกอะนะ
จ้ะ
นะครับไม่แนะนำไม่แนะนำแล้วหลานยังเรียนม
จ้ะ จ้ะ
ห้ายังไม่จบม หกเลย อย่าไปตึ้งอย่าไปกังวลถึงขนาดนั้นถ้าหลานไม่มีเงินเรียนไปกู้กยศกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเขามีให้กู้
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องคุณยายต้องเอาบ้านไปจำนองจำนำหาเงินมาให้หลานเรียนหนังสือหลานใช้สิทธิ์กู้เงินกยศได้
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ดีกว่าเหรอทำไมต้องไปโน่นนี่นั่นแล้วลูกก็ทักท้วงเห็นไหมอะ
ลูกทักท้วงค่ะใช่ค่ะแต่ว่าแต่แต่ว่าเขา
เออมันก็มีความไม่แน่นอนมันมีความไม่แน่นอนอยู่
เขาทะเลาะกับพี่ชายเขาคนที่อยู่บ้านหลังนู้นแหละ
อืมเอาเถอะพี่โสภาถ้าจะส่งหลานเรียนหนังสือนะกยศเขาให้กู้ยืมครับรัฐบาลก็มี
นี่ไง
อืม
กองทุนนี้อยู่อย่ากังวลครับ
ค่ะ
ค่ะ
พี่ นะยังมีเวลาอยู่หายใจได้อยู่นะ หายใจก็คือว่าเนี่ยมห้ายังไม่จบมหกเลยอ่ะ
หมาก็ ตอนนี้พี่สุภาโดนหมากัดแล้วก็พี่สุภาไม่มีเงินใช้แล้วตอนนี้พี่สุภาไม่มีเงินสักบาทเลยพี่สุภานอนนอนนอนเครียดอยู่เขาซื้ออะไรกินแกกินเขาก็เดินผ่านไปผ่านมาพี่สุภานั่งดู
อืมจะเอาเงินมาหมุน
พี่สุภาไม่มีความหมายเลยคุณถนอม พี่สุภาแค้นใจ มันมันระดับ มันตื่นมันมันยังพูดยังไม่ออกค่ะ มันเหมือนก้อนหินอยู่ในอก
อืม
น้องแก้มก็ต้องจ่ายค่าเทอมค่ะปสามก็อยู่โรงเรียนกอบการ ซาบีนก็อยู่โรงเรียนกอบการต้องเสียค่าเทอมพี่สุภาฟักออมสินไปที่ขายขายของได้ ตอนนี้พี่สุภาหยุดไปสี่อาทิตย์แล้วพี่สุภาไม่มีเงินลงทุน
โรงเรียนเอกชนเหรอเป็นโรงเรียนเอกชนเหรอ เดี๋ยวนะ
พี่โสภาใจเย็นก่อน
นี่ไง
เป็นโรงเรียนเอกเป็นหลานเรียนเอกชนเหรอ
นะ
เอกชนหมดเลยค่ะสองคนสามคนนี่เอกชนหมด
พาหลานไปเรียนโรงเรียนเดี๋ยวเทอมหน้าพาหลานไปเรียนโรงเรียนรัฐบาลนะครับ
อืมแต่เอกชนนี่รายจ่ายเยอะนะ
ก็พ่อแม่เขาทิ้งให้อยู่กับยายอ่ะแล้วยายจะมาแบกเอามากดทับตัวเองอยู่มันผมว่าก็ใช่ทีนะ
พ่อแม่ทิ้งหมดแล้ว
อืม
ไอ้นั้นมันไอ้นั้นมันต้องเข้าใจค่ะแต่ว่ามันทำไงได้อะพ่อเขาก็ติดยาค่ะ พ่อเขาผูกคอแล้ววันก่อนเด็กนี่สุภาไปช่วยไว้นี่เอามาไว้ที่บ้านเนี่ยค่ะผูกคอเนี่ยสุภาถ่ายรูปไปหมดเลย
อ้าว อืม อ้าวแล้วพี่โสภาจะจะจะทำยังไงกับเรื่องนี้เอาน้องจิมมี่ฟังแล้วจะให้แกทำยังไงจะทำยังไงนี่ที่โทรมานี่จะให้ทำอะไรตกลง
อืม ค่ะ
พี่โสภาบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงว่าจะกู้บ้านหลังนี้ตั้งห้าแสนกู้เพิ่มตั้งห้าแสนตอนนี้เป็นหนี้เขาอยู่ล้านเจ็ดล้านคิดว่าล้านเจ็ดก็แล้วกันเพราะว่าผ่อนไปแปดเดือนแล้ว
เหมือน
อ่าโอเคโอเค
เหมือนจะเอาไปรี
กู้มาอ่า
อ่ะทีนี้
ไฟแนนซ์หรือเปล่า
กู้มาล้านเจ็ดแหละกู้มาล้านเจ็ด
โอเคโอเค อ่ะทีนี้ฟังถ้างั้นฟังถ้าฟังนะถ้าฟังผม
อ่าอ่า
จ้ะ
ถ้าถ้ากู้ถ้าจะกู้เงินไปให้หลานเรียนหนังสือเรียนกฎหมายนะอย่าทำเพราะว่ามีกองทุนกยศอนาคตข้างหน้าแต่ว่าถ้าจำเป็นต้องใช้เงินมาใช้ก่อนในช่วงนี้นั้นอีกเรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
จ้ะ
แล้วก็วางแผนว่าเอาลูกออกจากเอกชนเอาหลานออกจากเอกชนแล้วไปอยู่โรงพยาบาลโรงเรียนของรัฐมันจะได้เบา
ใช่
อืม
ลง
ใช่ค่ะราย
นะเรา
ค่ะ
จ่าย
เราจะได้มานั่ง ทุกข์อยู่ตอนตอนนี้ทุกข์เพราะอะไรอ่ะเพราะทุกข์เราทำเกินตัวไงคุณยาย
อืม
ก็ต้องกลับมาดูข้อเท็จจริงว่าโอเคนะทนตรงนี้ไปให้ได้ก่อนผ่านไปสักนิดหนึ่งก่อนแล้วพอ
ใช่ ค่ะ
อืม
จบเทอมนี้ปั๊บเทอมหน้าขอเข้าโรงพยาบาลโรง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 เรียนรัฐเลย
โรงเรียนรัฐ อืม
จะได้ไม่ต้องเป็นปัญหาเพราะพ่อแม่ก็รับผิดชอบไม่ไหวเลยมาอยู่กับยาย
ค่ะ
ทีนี้ยายมีบ้านติดจำนองถ้ายายมีบ้านติดจำนองถามว่าบ้านหลังนี้จำนองมากี่ปีแล้วครับตอบจำนวนปีครับ
บ้านหลังนี้เพิ่งกู้ได้เจ็ดเดือนค่ะ
อืมเพิ่งกู้ได้เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนไป ราคาบ้านราคาเท่าไหร่ครับ
สี่ล้านสองแสนค่ะ
สี่ล้านสองทีนี้เราสี่ล้าน
อ๋อ
กู้เจ็ดกู้อ่ากู้กู้ล้านเจ็ดแสนค่ะ
สองนี่เรา กู้มาล้านเจ็ดไปขอเพิ่มหน่อยขอเพิ่มวงเงิน
ไปขอเพิ่มวงเงินธนาคารนี้ที่กู้อนทอสบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ค่ะกฎของเขาต้องได้สองปีแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าพี่โสภาจะเอาไปเข้าธนาคารกรุงไทยก็ได้พานไทยพาณิชย์ก็ได้แต่ว่าเหมือนกับรีไฟแนนซ์รถนะคะแต่ว่าได้ค่ะแต่ว่าที่เหลือธนาคารก็จะมาปิดกันเองก็คุยอย่างนี้ค่ะแล้วพี่โสภา
อืม
อ่าถ้างั้นคุณก็ถ้าถ้าอย่างนั้นก็
ไปถาม ธนาคารไทยพาณิชย์ก็บอกว่าได้ค่ะให้ลูกสะใภ้คนเดิมมากู้แต่ลูกสะใภ้ไม่ยอมจริงๆ
ถ้า
ไม่รู้จะทำยังไง
อืม อืมเขาไม่ยอมเลยไงเพราะว่าใช้ชื่อเขา
อืมใช่ค่ะคือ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 
ใช่ใช่เขาควรจะไม่ยอมอยู่หรอกครับเขาควรจะไม่ยอมอยู่ครับเพราะมันเป็นปัญหาหนี้สินอยู่
ใช้ชื่อเขา
แล้วเรื่องของธนาคารดอกแต่ละที่ต่างกันนะคะ
ใช่แล้วก็แค่เจ็ดเดือนจะรีไฟแนนซ์แล้วเนี่ยมันยังไม่ต่างกันนะ
อืม อืมค่
อืมดอกบ้งด
ไม่พี่สุภาถ่าย
ะ
อกเบี้ยนะ
คุณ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 ถนอมคะพี่สุภาถามฝ่ายสินเชื่อพี่สุภาเขารู้จักนะคะน้องหญิงธนาคารไทยพาณิชย์เขาบอกว่าได้ค่ะพี่สุภาเอามาเลยแต่ว่าต้องเป็นลูกสะใภ้คนเดิมไม่ได้มากู้สองล้านก็ได้สาม
อืม
ใช่ใช่ใช่
ล้านได้พี่สุภาบอกพี่ไม่เอา
ใช่เพราะว่า
พี่ไม่เอาเยอะๆพี่เอาพอพอพอใช้พอน้องหญิง
ราคาบ้านมันเยอะไงแต่
ผมบอกว่า
อ่า
อืม
ได้แล้วแต่พี่สุภาจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ห้าแสนก็ได้ล้านหนึ่งก็ได้
งั้นคุณโสภาก็ต้องไปคุยกันละกับลูกสะใภ้ให้ได้ก่อนนะครับถ้าเขายอมก็โอ
อืม
คุยแล้ว
เค
คุยแล้วไม่ยอม
ไม่ยอมจบครับผมก็จบเหมือนกันครับพี่ครับนะ
อืมอาจจะต้องแนะนำพี่โสภาว่า
ใช่ครับถ้าไม่ยอมก็จบเหมือนกันครับพี่ครับจบเหมือนกันครับ
อาจจะต้องลองปล่อยวาง
ใช่ก็ต้อง
เขาบอกว่าถ้าว่า
บ้าง
เข้าใจลูกสะใภ้ด้วยนะมันกลายเป็นว่า
อ่าเขาบอกว่าถ้าถ้าว่าขายคนหนึ่งเขาขายไปเลย
แม่จะกู้เงินไปทำอะไรอีกอ่ะ
อืม
กลับมาจัดการหนี้สินของเราดีกว่ามั้งพี่ ลองดูสิครับลองกลับมามานั่งแบบเพื่อนมีกินเราไม่มีกิน เราดูว่าเราจะทำอะไรดีกว่าไหม
มาจัดอันดับใหม่อืม
ดูอาชีพเราก่อนไหมทำงานดีกว่าไหมพี่ดีกว่าที่จะไป หรือถ้าเราถ้าลูกสะใภ้
พี่สุภาขายน้ำอยู่ที่พี่สุภาขายน้ำอยู่ในวัดโคกโรงเรียนเขาก็กลั่นแกล้งหมดแม่ค้าพระเนี่ยที่เป็นหัววัดองค์ใหม่เนี่ยเขากลั่นแกล้ง
อ่ะไม่ไม่ไม่คุยไม่คุยพาดพิงคนอื่นไม่คุยนะไม่คุยไม่คุยทีมงานดึงสายไปก่อนครับ
ไม่ให้ ไม่ให้เปิด ไม่ให้
จ้าไม่อยากให้พี่โสภาไปพาดพิงคนอื่นนะเพราะเขาไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ไม่ได้มา
ใช่อย่าพาดพิงไม่เอาครับ อื ม เล่ามาเราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จขนาดไหนก็ฟังฟังดูทางนะ
ชี้แจง
ดูแนวทางเอานะแต่ถ้าพาดพิงคนอื่นไม่อนุมัติไม่อนุญาตให้พูดนะครับ
อืม พี่หนอมมีอาจ อาจจะต้องจัดอันดับลำดับก่อนนะคะพี่โสภาอันไหนสำคัญเนาะอย่างเรื่องของที่อยู่อาศัยอาจก็เป็นปัจจัยหนึ่งแต่เรื่องของเรื่องโรงเรียนของหลานเพราะเอกชนนอกจากเรื่องค่าเทอมแล้วยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอันนี้เราอาจจะต้องปล่อยวางบ้างในส่วนนั้นแล้วก็ให้หลานเข้าโรงเรียนรัฐไหมนโยบายต่างๆของรัฐบาลก็ช่วยเหลืออยู่แล้วก็พี่โสภาเองเนี่ยอาจจะต้องเบาๆเรื่องของมุมมองความคิดเพราะตอนนี้อาจจะมองว่าคนนั้นก็มีคนนี้ก็มีฉันไม่มีฉันทุกข์ก็จะเป็นปัญหานะ
อืม ใช่ใช่ใช่ อืมจะไป